สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็จะมาวิเคราะห์โอกาสของทีมสาวไทยที่จะได้ไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ หลังจากที่เปิดประเดิมสนามไปนะคะ ในแมตช์แรกทีมสาวไทยของเราพ่ายแพ้ให้กับทีมเยอรมนีไป ศูนย์ต่อสาม เซตนะคะ ก็ทำให้เราไม่มีคะแนนเลยนะคะ จากการลงเล่นในแมตช์แรก และมีหนำซ้ำนะคะ เรายังต้องโดนตัดคะแนนอันดับโลกด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เราแพ้เยอรมันใช่ไหมคะ เราโดนหักไป ห้าจุดแปดห้า คะแนนค่ะ ทำให้เราเหลืออยู่ สองร้อยห้าจุดศูนย์เก้า คะแนน แต่ก็ยังคงรั้งอันดับที่ สิบสี่ ของโลกต่อไปค่ะ แต่ถ้าเมื่อวานเราชนะเยอรมันได้นะคะ เราอาจจะขยับไปอยู่อันดับที่ สิบสอง แทนเยอรมัน หรือไม่ก็อันดับที่ สิบสาม ถ้าเราชนะเยอรมัน สามศูนย์ หรือว่า สามหนึ่ง เนี่ย เราขยับไปอยู่อันดับที่ สิบสอง แทนเยอรมันอย่างแน่นอนค่ะ น่าเสียดายมากๆค่ะ ที่เมื่อวานนี้เราไม่สามารถเก็บชัยชนะจากเยอรมันได้นะคะ เพราะถ้าเราเก็บชัยชนะจากเยอรมันได้ แล้วอันดับโลกเราขยับขึ้นไปนะคะ มันก็จะทำให้โอกาสในการไปโอลิมปิกของเรามันมีมากขึ้นค่ะ เพราะต้องบอกว่าถ้าเราจะหวังไปโอลิมปิกตั้งแต่รอบแรก ก็คงจะเป็นงานยากของทีมสาวไทยของเรานะคะ เพราะว่าเราดันไปอยู่ร่วมสายกับสหรัฐอเมริกาแชมป์เก่า อยู่ร่วมสายกับอิตาลี อยู่ร่วมสายกับโปแลนด์ที่เป็นเจ้าภาพนะคะ ต้องบอกว่าการชิงตั๋วสองใบเนี่ยน่าจะเป็น สาม ทีมยักษ์ใหญ่นี้แหละค่ะ ในสาย C นะคะ ที่จะมาชิงตั๋วใบที่หนึ่งและใบที่สองกัน และมาดูกันค่ะว่าใครจะได้ตั๋วใบที่หนึ่งและใบที่สอง ไปแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสในรอบนี้ค่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงโอกาสของทีมสาวไทยของเรากันบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าทีมสาวไทยของเราเนี่ยอยู่ในพูล C หรือว่าสาย C ต้องบอกว่าเป็นสายที่แข็งแกร่งมากๆนะคะสำหรับสายนี้นะคะ และโอกาสในการไปโอลิมปิกของสาวไทยเราต้องบอกว่าน้อยมากๆค่ะ มีไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องบอกว่าณตอนนี้มีไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะว่าถ้าพิจารณาจากแต่ละสายแล้วนะคะ แต่ละสายเนี่ยเอาสายละ สอง ทีมเท่านั้นนะคะ ที่จะได้ไปในรอบนี้ อ่ะเรามาดูสายที่หนึ่งกันก่อน อย่าง พูล A นะคะ คิดว่าจีนกับเซอร์เบียเนี่ยน่าจะได้ตั๋วในรอบนี้ไปอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนสาย B ค่ะ คิดว่าใครจะได้ไปคะ แต่ถ้าถามแอดเนี่ย แอดก็ยังมองว่าน่าจะเป็นบราซิลกับตุรกีนะคะ น่าจะเป็นบราซิลกับตุรกีค่ะ หรืออาจจะเป็นตุรกีกับญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ต้องมารอดูกัน เพราะว่าญี่ปุ่นเขาแข่งในบ้าน แต่เวลาที่ญี่ปุ่นเจอกับบราซิลแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ญี่ปุ่นจะแพ้บราซิลนะคะ ซะส่วนใหญ่ ซึ่งอาจจะไม่ได้แพ้ขาดลอยนะคะ เวลาที่ญี่ปุ่นเจอกับบราซิลเนี่ย แต่พอผลสุดท้ายแล้วเนี่ย บราซิลก็เป็นฝ่ายได้ชัยชนะไปเกือบทุกครั้งค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าให้แอดเดานะคะ แอดก็ขอทายว่า พูล B น่าจะเป็นทีมบราซิลกับทีมตุรกีค่ะ ส่วนพูล C นะคะ ต้องบอกว่าพูล C เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน สาม ทีมนะคะ ที่มีโอกาสในการคว้าตั๋วโอลิมปิกในรอบนี้นะคะ แต่ทีมอิตาลีเนี่ย ณ ตอนนี้เขามีปัญหาภายในทีมเยอะมาก แล้วก็ผู้เล่นตัวเก่าอย่าง เอ่อ ผู้เล่นหลายๆคนที่เคยเล่นกันมานานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอีโกนู ไม่ว่าจะเป็นเดจาเนโรนะคะ ที่เป็นลิเบโร หรือจะเป็นคิริเคล่านะคะ ที่เป็นตัวบอลเร็ว พวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้มาเลย และล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวว่ามือเซตของเขาอย่างออโร่เนี่ยก็ได้รับอาการบาดเจ็บที่ศีรษะด้วยนะคะ ก็ปฏิเสธที่จะมาเล่นในรายการนี้เหมือนกันนะคะ แต่ต้องบอกว่าอิตาลีเนี่ยต่อให้เขาไม่ได้ตั๋วในรอบนี้เนี่ย ในรอบสองเนี่ยเขาก็ยังมีโอกาสสูงอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแอดขอทายเลยนะคะว่าพูล C เนี่ยน่าจะเป็นโปแลนด์กับอเมริกานะคะที่ได้ตั๋วในรอบแรกไปค่ะ โอเค แล้วถ้ามันเป็นไปตามที่แอดพูดนะคะ พูล A เป็นจีนกับเซอร์เบีย พูล B เป็นบราซิลกับตุรกี พูล C เป็นโปแลนด์กับ ยู เอส เอ เพราะฉะนั้นณตอนนี้ตั๋วโอลิมปิกนะคะ เราได้ไปแล้ว หก ใบนะคะ บวกกับเจ้าภาพฝรั่งเศสก็เป็น เจ็ด ใบนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเหลือตั๋วอีก ห้า ใบ แต่ว่า ห้า ใบเนี่ยเราจะแบ่งให้ทวีปแอฟริกาไปแล้ว หนึ่ง ใบนะคะ เพราะว่าตามคอนเซปต์ของคณะกรรมการโอลิมปิกโลกนะคะ จะต้องมีตัวแทนจากทุกทวีปในการเข้าร่วมแข่งขันค่ะ เพราะฉะนั้นทวีปแอฟริกาเขาก็จะคัดเลือกทีมที่มีอันดับโลกที่ดีที่สุดนะคะ ไม่ใช่แชมป์ทวีปแอฟริกานะ แต่เป็นทีมที่มีอันดับโลกที่ดีที่สุดในทวีปแอฟริกาจะได้มาเล่นโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศสไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้โควต้าก็เหลืออีกแค่ สี่ ใบ โควต้าเหลืออีกแค่ สี่ ใบเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นโควต้าอีก สี่ ใบเราจะดูจากอะไรคะ เราดูจากอันดับโลกที่ดีที่สุด เพราะว่าโอลิมปิกปีนี้ไม่มีรอบคัดเลือกรอบทวีปนะคะ เพราะฉะนั้นในรอบที่สองเราต้องมาดูอันดับโลกที่ดีที่สุดในทีมที่ยังไม่ได้ไปในรอบแรก ในทีมที่ยังไม่ได้ไปในรอบแรกนะคะ ย้ำว่าในทีมที่ยังไม่ได้ไปในคัดโอลิมปิกรอบแรก เรามาดูกันค่ะว่ามีทีมไหนบ้างที่อันดับโลกดีที่สุด หลังจากที่คัดรอบแรกแล้วไม่ผ่าน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ที่ขีดเส้นใต้สีแดงนี่คือทีมที่แอดมองว่าได้ไปแน่ๆในรอบแรก ก็จะมี หก ทีมใช่ไหมคะ ก็จะมีตุรกี สหรัฐอเมริกา เซอร์เบีย บราซิล จีน แล้วก็โปแลนด์ นี่คือ หก ทีมแรกที่แอดมองว่าได้ไปแน่ๆในการแข่งขันคัดรอบแรก บวกกับทีมที่มีอันดับโลกที่ดีที่สุดในทวีปแอฟริกาเป็น เจ็ด ทีม บวกกับเจ้าภาพฝรั่งเศสเป็น แปด ทีม เพราะฉะนั้นเหลืออยู่ สี่ ที่นั่งนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าสี่ที่นั่งนี้จะมีโอกาสเป็นของทีมไหนได้บ้าง ทีมแรกเลยนะคะก็คืออิตาลีค่ะ เพราะว่าอันดับโลกเขาดีที่สุดนะคะ ต่อมาก็เป็นญี่ปุ่นค่ะ เป็นทีมที่มีคะแนนอันดับโลกดีที่สุดเป็นอันดับสองนะคะ หลังจากที่คัดรอบแรกไม่ผ่าน และทีมต่อมานะคะที่มีคะแนนโลกดีที่สุดเป็นอันดับที่สาม หลังจากรอบแรกที่ไม่สามารถไปได้นะคะ นั่นก็คือทีมเนเธอร์แลนด์ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือตั๋วอีกแค่ใบเดียวเท่านั้นนะคะ อีกใบเดียวเราก็จะมาดูค่ะว่าทีมไหนที่มีคะแนนอันดับโลกดีที่สุดรองลงมาจากเนเธอร์แลนด์ ณ ตอนนี้ก็คือโดมินิกันค่ะ เพราะฉะนั้นโดมินิกันเนี่ยก็จะได้ตั๋วใบสุดท้ายในการไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทีมชาติไทยของเรานะคะ จะต้องพยายามทำแต้มทำคะแนนอันดับโลกให้ติดหนึ่งในสิบนะคะ เพราะถ้าเราติดหนึ่งในสิบได้นะคะ โอกาสไปโอลิมปิกของเรามีสูงมากค่ะ แต่ณตอนนี้เรามาดูคะแนนของเรานะคะ ห่างจากอันดับที่สิบโดมินิกันอยู่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ คะแนนนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง กับ สองร้อยห้าจุดศูนย์เก้า เพราะฉะนั้นการที่เราจะสะสมคะแนนให้ไปติดหนึ่งในสิบ เราต้องทำให้ได้มากกว่า เจ็ดสิบสี่คะแนน
เพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกว่าเป็นเรื่องยากมากๆนะคะ เพราะว่าการเก็บคะแนนในการแข่งขันระดับโลกเนี่ย ก็จะมีการแข่งขันคัดโอลิมปิกในรอบนี้ที่เรากำลังแข่งอยู่ แต่ถ้าเราแพ้ไปเรื่อยๆ เราก็จะโดนหักคะแนนไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราชนะได้เราก็จะได้คะแนนบวกเพิ่มมาเรื่อยๆ แล้วก็มีอีกแมตช์การแข่งขันหนึ่งนั่นก็คือรายการ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ในปีหน้านะคะ หลังจากจบ วี เอ็น แอล แล้ว อันนั้นล่ะค่ะ เอฟ ไอ วี บี เขาก็จะมาดู World Ranking ตอนนั้นเราต้องมาดูกันอีกทีค่ะว่าทีมไทยจะสามารถขยับขึ้นไปติดหนึ่งในสิบได้ไหม แต่อย่างที่บอกแหละค่ะ ถ้าอยากกระเถิบขึ้นไปติดหนึ่งในสิบ เราต้องเอาชนะทีมใหญ่ๆให้ได้ และต้องชนะ สามหนึ่ง สามศูนย์ ด้วยนะคะ เราถึงจะได้คะแนนที่มันเยอะสูงมากๆ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้กระเถิบขึ้นไปติดหนึ่งในสิบ และก็ต้องพยายามภาวนาให้ทีมที่มีอันดับติดหนึ่งในสิบนะคะ แพ้ แพ้ แพ้ให้ได้มากที่สุด แต่การที่เราไปโอลิมปิกได้ด้วยตัวเราเองนั้น ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมากมายนั้น มันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากกว่ากันเยอะเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง สำหรับโอกาสการไปโอลิมปิกของทีมไทยของเราในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ แต่สำหรับแอดเองบอกได้เลยค่ะว่าแอดมองว่าเราไม่น่าจะมีโอกาสได้ไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ นี่เป็นแค่เพียงการวิเคราะห์ของแอดเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นแตกต่างอย่างไรก็เม้นต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะคะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ เรากลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ